อยบอกมา
เอาเอากู นั่นนั่นกันนั่นนั่นแล้วไปน้องไป
มามามาเล่นๆหน่อยนะ
มือข้างนู้ควักกูไว้ตา ร้อยสี่ร้อยห้าสิดูค่าเดียวจากค่าเดียวนะ เออกูต้องอ้ามามทุกคน จ้าจ้าได้ปลาได้มามเป็นแคบไอ้จริง คนเราก็กล่าวดังเดียวหนักลงดังดังอกลังพี่ เอกใจอย่างอกลังเลย ถูกทิ้งถูกยังคนดังดังก็ไหวลังลัง กูว่าทุกคน ไอ้ยา อันเวอร์เอ็ดเป็นแล้วล่ะ ไล่มันไม่นอนแล้ว อียะ โรตีเต่าได้แล้วก็ อีเจ้านี้ตะว่าสาร้อยแพ้ สอร้อยก็แพ้ รอห้าสี่ยังแพ้เลย รู้กี่บาท น้องเจ้า
สวัสดีค่ะ
หม้อนวดว่าเจ้าเปรี้ยววัดนุ่นน่ะนี่ ไอ้ยะ ดีใจอย่าออกมาแต่เบนั้นวะนี่
เอาไหมคะ
ไอ้ยะ ชื่อไรอะน้อง
ชื่อเอสค่ะ
น้องเอ็ดนำคุณไร
ไอวี
มันเอ็ดจริงอะ ไอ้ยะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อประจุมเพลิงเนาะ กูเป้าแต่เด็กไม่ตันไตนะ ไอ้ไรแกมาพบ
เอานะคะ
ที่เจ้าเดยน้อง
ยี่สิบค่ะ
ฮันว่ายิกแจกแล้วล่ะ ไอ้ยะ ไอ้นี่
เอานะคะ หนูจะหาเงินซื้อโลงตั้งไว้ หนูไม่มีเงินซื้อโลงค่ะ
ไก่อดไปแล้วกู ไอ้ยะ
เอานะคะ
ไอ้ยะ ใส่ตุ้งแปดจันก็ไม่ชอบกู ไอ้ยะ
สองทียี่สิบก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องหลดแหลกแจกแต้มก็ไม่เอา สมนาคุณลาก็ไม่เอา ไอ้ยะ อืมหมดหมดแล้วเคย
เอานะคะ
ไปได้ต้องไปตายห้องเลย ปีโลกอย่างแรกๆไป ไว้โลกประเด็นหน้าเนาะ เอานะไม่เอาไปเถอะไปปนปนไปตายแต่ไม่ยาก ไปตายตาอุเต้ไปนะ ไปนะ โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิงพยอ เจอกับน้องไม่พูดจา พี่จันจร รันเรมา น้องยัง อุตส่าห์ ให้ค้างแรม ไปเติด บังอ่อน พี่ไงไม้ตอนตำลง เวลา ตายโอง กิ้วโกงตำลงคนดีไปตะนองไปตะนองเนื้อทองคนดี ไว้ชาติหน้าอย่าเถิดน้องคนดี ชาตินี้บุญไม่พอพี่จะขอลา เอานะคะเอานะคะ ไม่เอา ไม่เอาอย่าปลาเปลว เอานะไปไรเปรตไป ไปนะ ใจร้าย ตายแล้วจะมาหลอก อย่ามาทำเวรกับกูนะ ไอ้ไรเดชาแกมาพบบาบาเป้